โอ้โหนี่ สลดนักบอล โดดน้ำเล่นโดนใบพัดเรือซัดซะโอ้โหเสียชีวิตสยองนะคะเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วค่ะพื้นที่สน.นางเลิ้งกรุงเทพ เด็กลงเล่นน้ำคลองผดุงกรุงเกษม แล้วก็สูญหายไปบริเวณกลางคลองใกล้กับตลาดโบ๊เบ๊สะพาน 5 เขตดุสิตกรุงเทพ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนำชุดประดาน้ำลงไปค้นหา นะคะจุดที่เกิดเหตุใต้ทางรถไฟสะพานดำใกล้ตลาดโบ๊เบ๊สะพาน 5 นักประดาน้ำ4 คนทำการค้นหาครึ่งชั่วโมงกระทั่งเจอเด็กชายวัย 14 ปี ไม่ใส่เสื้อผ้าตามร่างกายมีบาดแผลถูกใบพัดเรือตัดที่ข้อมือขวาเกือบขาด ใบพัดเรือตัดข้อมือขวาเกือบขาดและที่เอวด้านขวาถูกใบพัดเรือตัดเป็นแผลฉกรรจ์ลึกถึงกระดูก เสียชีวิต ปกติเด็กกลุ่มนี้มากระโดดว่ายน้ำตรงนี้เป็นประจำเป็นแหล่งประจำของเด็ก นะมันปิดเทอมหยุดโควิดเนี่ยก็ชวนเพื่อนฝูงมากระโดดว่ายน้ำเล่นคลายร้อน ทีนี้ปรากฏว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจังหวะที่รถไฟกำลังแล่นผ่าน รถไฟแล่นผ่านเด็กกระโดดน้ำเรือที่ผ่านมาเนี่ยคงไม่ได้ยินเสียงเด็กกระโดดน้ำเพราะรถไฟแล่นผ่านเสียงอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยได้ยินได้ยินแต่เสียงรถไฟ เรือก็ผ่านไปพอดีเด็กก็กระโดดลงไปตอนที่เรือผ่าน มันก็เลยโดนใบพัดเข้าให้ที่ข้อมือกับเอวของเด็กนะคะเสียชีวิต เด็กคนนี้ปกติอาศัยอยู่กับลุงย่านบางซื่อนะเด็กที่ตายเนี่ยนะคะปกติอาศัยอยู่กับลุงย่านบางซื่อ แล้วก็ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อน แถวแถวคลองผดุงกรุงเกษมเขตดุสิต อยู่ชั้นม.2 โรงเรียนมัธยมชื่อดังแห่งหนึ่งเด็กคนที่ตายเนี่ยเป็นตัวแทนนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนด้วย เตรียมจะไปรายงานตัวแล้วเพื่อไปแข่งขันเป็นนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียน ปรากฏว่าเสียชีวิตไปซะก่อน ไปแข่งขันเนี่ยได้ถ้วยรางวัลด้วยนะคะเป็นเด็กที่มีความสามารถคนหนึ่ง เสียดายจังเลยอ่ะเด็กคนเนี้ย เสียดายนะ อนาคตยังอีกยาวไกลแต่ต้องมากลายเป็นศพไปซะอย่างนั้นนี่คือภาพเด็กคนนี้เขาเบลอหน้าค่ะ เบลอหน้าเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียง เป็นนักฟุตบอลคว้ารางวัลมาได้มีความสามารถอนาคตเป็นทีมชาติไทยได้ แต่ไปตายเพราะว่ากระโดดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมแล้วถูกใบพัดเรือเนี่ยฟาดเข้าให้และเด็กก็คงไม่ได้ยินเสียงเรือมาเพราะว่ารถไฟมันผ่านพอดีเลยพอรถไฟผ่านเด็กก็ไม่ได้ยินเสียงเรือมา ดังนั้นนั่นแหละค่ะมันกลบเสียงทุกอย่างไปหมดเด็กก็กระโดดน้ำลงไปโดนเข้าให้ นะข้อมือขวาเกือบขาดแล้วก็เอว ลึกถึงกระดูกเลยทีเดียวนะคะเสียดายนะ งานนี้ค่ะเจ้าของเรือก็คือบริษัทครอบครัวขนส่ง 2002 จำกัด ที่เป็นบริษัทรับสัมปทานวิ่งเรือที่คลองผดุงกรุงเกษม ก็ได้มีการพานายสมคิดปันเหมย นายสมคิดปันเหมยอายุ 46 ปีเป็นคนขับเรือ นะพาไปที่โรงพักสน.นางเลิ้ง คือคนขับเรือรู้ละ ว่าเด็กถูกใบพัด ตัดเสียชีวิตก็ไปหาเจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัทก็ พาไปที่สน.นางเลิ้งไปมอบตัว และอธิบายว่าไม่มีความตั้งใจจะทำให้เด็กเป็นแบบนี้หรอกพอดีรถไฟแล่นผ่านมามันไม่ได้ยินอะไรเลย เด็กก็คงไม่ได้ยินเสียงรถไฟด้วยก็กระโดดน้ำลงมากระทั่งเจอใบพัดเรือเนี่ยแหละค่ะ งานนี้ก็ เรียกได้ว่า แน่นอนนะคะมันก็เป็นเรื่องที่สร้างความเสียใจต่อบริษัทครอบครัวขนส่งซึ่งเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในด้านการเดินเรือในคลองอยู่แล้ว ก็จะช่วยเบื้องต้นไปนะคะช่วยค่าทำศพเบื้องต้นไป 20,000 บาทและค่าอื่นๆเดี๋ยวไปคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตกันต่อไป ทีนี้ ญาติก็ไม่ติดใจเอาความเพราะรู้ว่าลูกหลานคนนี้เด็กคนนี้ไปกระโดดน้ำแบบนี้เป็นประจำ ไม่มีใครอยากให้เกิดการตายเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ อย่างไรก็ตามคนขับเรือนะ คนขับเรือก็คือนายสมคิดปันเหมยอายุ 46 ปีก็เจอข้อหาขับเรือโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก็ต้องถูกดำเนินคดีกันต่อไปนะคะ เนี่ยละค่ะก็เสียดาย ใครมีบุตรหลานชอบว่ายน้ำกระโดดน้ำที่ไหนอย่างไรก็ต้องเตือนเขาระมัดระวังเรือยิ่งเป็นคลองเนี่ยมันไม่ได้มีความกว้างอะไรมากมายเหมือนกับแม่น้ำนะดังนั้น ถ้ากระโดดว่ายน้ำกระโดดเล่นน้ำเนี่ยคือเพื่อนของเด็กคนเนี้ยเข็ดไปเลย เพื่อนของเด็กกลุ่มเนี้ยที่ว่ายน้ำกันเนี่ยกระโดดว่ายน้ำกันเนี่ยเข็ดเลยไม่กล้าโดดน้ำแล้วพอเจอเพื่อนโดนใบพัดแบบนี้ เลิกโดดน้ำโดยปริยายนะคะค่ะ